เนี่ย
มาแล้วครับ อาหารเราวันนี้
เอาจมูมาแต่อีสานเนี่ย
โอ
เฮ้ยทำไม้สีมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ย มาแล้วครับ ซ่านะครับ เมนูซ่าวันนี้
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ของเรา
อันนี้เยี่ยมครับ
อืมอันนี้
TPPC
ลูก ลู่ อันนี้เขาเรียกว่าลู่นะครับ เมืองเหนืออาหารเมืองเหนือนะครับ
เขาไม่ได้เลี้ยงแบบ
เอาแล้ว
เป็นใสๆครับเขาใส่เลือดคนนะเนี่ย
ช้าๆนะครับช้าๆนะครับ
เห็นไหมครับ
ช้าๆครับโอเคครับ
รอดไหม
นั่นแหละนี่ทำทำเป็นทำ
อืม
เป็นไงครับ รสชาติ
ไม่กลิ่นของมะกวันกับพริกไทยเหรอมันไม่กลิ่นมะแขวนด้วยพริกไทยด้วยแล้วก็มีเครื่องเทศครับอ่ะมาลองลูกครับลูกลูก
อืม คนคนครับต้องคนก่อน
มันก่อนมันก่อนชิมชิม
คนคน
อ่ะอันนี้ก็คนครับ
สักนิดนึง
อือหือเหี้ยอืม
เยี่ย
อืม ว่าปอบลงมึงแล้วตอนนี้เนี่ยมึงเป็นปอบแล้วตอนนี้เนี่ย
เอาถ้าตัวนี้ครับ รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อมากเลยเอาเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นุ่มๆอะครับเอาก๋วยเตี๋ยวแน่นอนอะ
อ่าแล้วทอดเนี่ย.